สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนนะพบพ่อกับซองน้องแทนเนาะหลายสมองผ่านไปพี่น้องหักยังบ่เสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย ยังบ่เสร็จสิ้นเลย ยังบ่แล้วเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้ทาสีขาวก่อนพี่น้องเอ้ยทาใส่ปูนเลยพี่น้อง มีแต่แสงทั้งนั้น นอกนั้นก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะสีก็สีสว่างแน่พี่น้องเอ้ย สว่างหรือเสาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยไปยาก
พ่อกระชากก่อน ทำกันมีบริการได้
ได้แล้ว แล้วก็พ่อ
เสร็จสิ้นอันนี้ย่าเพิ่นก็สิได้เก็บครัวออกนอกพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็เลยสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง
ดูนี่ นี่ นี่
ถ้าไปก็โลดถ้าไปทั่วก็โลดมันนะ ครับ
มาให้มาให้ มาหาหมอให้พี่ฟังอะไร เขาบอกว่ามาหาหมอก่อน จบผู้ไปมาเจ็บ
เอาเอาเอิ้นได้ซะ
เลยแต่มองมาเสร็จเลยแทนอ่า
พากันทาพี่น้องเอ้ย อันนี้ย่าเพิ่นก็สิย้ายครัวพี่น้องเอ้ย เก็บเครื่องของออกนอก
บ่มี มันจะเล็กน้อยใน นี่เอิ้นไปใช้เบิดบ่
กำลังสิย้ายครัวพี่น้องเอ้ย
มาหาลูกออกลูก
เพิ่นกำลังสิย้ายเพิ่นกำลังสิ
ไปต้มเมนให้น้องปัดออกก่อนจะเอาเขาใน
ไปพี่น้องเอ้ย
เอาพลอยมานี่เอาพลอยมา
ลงอยู่บ่
นี่เอาพลอยมา
นี่ไง
โอ้ยยิ้มยิ่งยิ้มยั้งพี่น้องเอ้ยโอ้
เพิ่นสิย้ายครัวพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องเอ้ย พัดลมนี่มันตายบ่เนี่ยพัดลมนี่คือมันเสียแหละพี่น้องเอ้ยสองโต ป๊าดอย่าเพิ่งกลัวทางในนะ ป๊าดเก็บเฮือนใหม่พี่น้องเมียนเฮือนดีๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิอวยให้มันเป็นระเบียบ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยป๊าดขี้ฝุ่นประมาณกระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย นอกอันนี้กำลังกวดพี่น้องเอ้ยกวดบอนไหวถ้วยบ่ สิไหวถ้วยบ่นี่ย่า เพิ่นสิเอาไว้ถ้วยใส่ถ้วยใส่บ่วงพี่น้องเอ้ย ซื้อหรือเฮ็ดเองนี่นะ
เฮ็ดเองพี่น้อง
เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย
อันนี้ขยะพี่น้องเอ้ย อยู่ที่พี่น้อง
ขยะ
อ้าวให้คุณหนูแปลงเงินดู
ไม่เลยจ้ะ
นี่คนตีนาคู่นี่มาต่อกัน
กำลังเหาะหามพี่น้องเอ้ย
ตอกนิ้วมัน
เอาต่อมันก่อนดู
สองสาวแฝดจะไปใช้สองคนนะ
เดือน
อืมเสือสีชมพูนะเพิ่นเป็นเพิ่นมีแฝดสามพี่น้องเอ้ย จะเป็นคนจะเป็นเอื้อยได้เป็นหยัง
เป็นเอื้อย
เอื้อยหมู่บ่ เออเพิ่นมีน้องอยู่สองคนพี่น้องอันนี้เอื้อยแฝดเพิ่น
เมื่อในการใส่อามาลามาแจกสูตรนี่
งามเนาะ
คือบ่บ่น้ำล้างบ่ล้างบ่ได้บ่
อีละว่านะมันในสูตรผู้ชายนะว่าคือนะ นี่
เด้มันก็ได้นั่นน่ะเด้
นี่ยิ่งใส่เอาละ ใส่ได้
เพิ่นมีน้องอยู่สองเจ้าบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ลูก
ขาว
ใส่นี่คอยนี่
อืม เพิ่นมีแฝดสามพี่น้องเอ้ย
มันสิเมียนอะไร
สบายดีปะลุงนะแม่ลูก
สบายดีป้าลุง
อืม
สบายดีป้าลุง
อืม อืม
ใส่ กูกำลง
เพิ่นกำลังอันนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเก็บ ตู้เด้อสายา
คนมันยังกับไป
เพิ่นพาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้องงามนะพี่น้องเนาะ สีใหม่สีเก่าหั่นแหละ เพิ่นทาสีเก่าสีมันถลอกเนาะ คือแม่น้องแทนว่านั่นแหละเพิ่นก็เลยสิย้ายครัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสิย้ายครัว อืมครัวเพิ่นหก หญ้าเพิ่นย้ายออกมาเนาะ
นั่งอยู่นอกแล้ว คนมาเลย หลับไปเลยจับแบบ จับแล้วยังอยู่ได้กี่
เพิ่นย้ายของออกมาเนาะพี่น้องแดดๆซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้ายออกมานะ ย้ายออกมาสิมาหนึ่งข่าวตากแดดพี่น้องเอ้ย พอดีมันสุกก่อน เพิ่นอยากออกมานั่งตากแดดหนึ่งข่าว ใครดอกเพิ่นบ่ค่อยหนึ่งข่าวเยอะอันแต่เว้นพี่น้องเอ้ยหาโมงหกโมงเพิ่นจนได้หนึ่งหญ้านี่นะ ตามขยเยิม
เราท่านได้คุดข้องง่ายอย่าเพิ่มตี เราท่านได้คุดข้องง่าย
อันนั้นตะกี้เพิ่นเฮ็ดนี่คือในหน้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ยนี่คือห้องน้ำเพิ่น อันนี้ก็คือห้องครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โคตร
เพิ่นกำลังเก็บพี่น้องเอ้ยอืม
เออ
คนครัวพี่น้องเอ้ยความหกเพิ่นป๊าดแมงขี้สาบ
ไปลูกลงมาไปแม่แม่ ลงไปมาเลย
เพิ่นคนออกไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่สิจับ ยกไปเลยไปล้างอยู่นอกเลย ยกน้ำยกน้ำไปเลย ลงมาซ้าเนี่ยมองล่างถวยนะลูก
อืม
จะมีสีอยู่
ไม่มี
นี่หอยแม่หลวงข้างใต้
คนครัวออกไปพี่น้องเอ้ย
มองตกตัวเล็กกระปุก ไปนี่หอยเนี่ย
เขามาก็ต้องเอาออก
นี่
แล้วมา
เอาไปให้นี่มาลูก เอาไปละไม่ไว้
นี่นี่
เพิ่นสิออกไปหนึ่งขาวหนึ่งน้ำอยู่นอกเพิ่นกำลังค้นครัวความ หกเพิ่นน่ะนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาสิป้าไปให้มันโล่งเพิ่นว่า
เอาไปให้ได้นี่จะบอกว่าขอบว่านี่เบิดเนี่ย เออมันก็
มันอยู่ในหน้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
เอาให้หน่อยนะ
นั่น
อืมเจ้าคนออกมาไว้อยู่นอกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องใช้ คนไปน่ะ
ป้าคนออกมาตากแดดพี่น้องเอ้ย คนออกมาตากแดด เต่าซ่อมใจซะต้องเอาไปแบบนี้ว่าซะ
ตาสองใจไอ้นี่ย่อ
หนูหนู
ขามันทิ้งขามันทิ้ง
เฮือนล้างใหม่พี่น้องเอ้ยทาสีใหม่ก็เฮือนล้างใหม่นะพี่น้องเนาะ งามบ่พี่น้องแม่น้องแทนยังบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย ล่างเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเก็บล่างจะสีอันหนึ่งขาวทางใดนี่ไง เพิ่นสีหนึ่งขาวส่วนทางนี้พี่น้อง เพิ่นสีหนึ่งขาวส่วนทางนี้ อืม สีเหลือมในเนาะพี่น้องจังหน่อยเพอเหลือมตะเว้นพี่น้องเอ้ย
แต่เป็นบ่มีในมงพี่น้องบ่มีเงินซื้อในมงพี่น้องเอ้ยอยู่ไปก่อน
อืม แมนอยู่ไปก่อน อยู่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อื
มันซ้ำมันมีเงินซื้อในมงพี่น้องเอ้ยแดดจะอดเอา
ม ครัวพี่น้องเอ้ย ครัวเป็นตั้งใหม่
จะใครก็อยู่ในพี่น้อง
เออแต่ว่าไข่ก็อยู่ในมันบ่อับ แดดก็ต้องอดเอาสักก่อนน้อยหนึ่ง
จะต้องหาเงินได้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ยังคงแห้งร้ายพี่น้อง
ทางนี้เพิ่นสิปาไว้มันโล่งเพิ่นว่า สิปาไว้มันโล่งเลยก็ดีคือกันนะพี่น้องเนาะ มันสิเหลื่อมตะเวนเพราะว่าพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย มันสิเหลื่อมนี่พี่น้อง เพิ่นปาโอ้โล่งนั่นนี่ดีเนาะย่า สบายเลย
สร้างมันนี่พี่น้องเบิ่งอาจารย์สร้างมันนี่
สองเคยทาสีพี่น้องเอ้ยสองเคยทาสี แหลมเลยเนาะพี่น้องเนาะ อาจงานแต่งก็คือสีไว้ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ยน้องอันนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นน้องเอิญน้องอันนี้สิแต่งงาน
น้องน้องเอิญก็บ่ทันได้แต่งเด้อ
น้องเอิญก็ยังบ่ทันได้แต่งว่าซะ
บ่มีตัวงอพี่น้องอย่าเว้าดังเขาสิรู้จัก
เอา
แต่พอมาถอดทั้งเท้าพี่ว่าว่ามันลุกนั่นน่ะ
ทาสีมันก็งามเลยเนาะพี่น้องมันสีสว่างเนาะพี่น้อง มันสีได้สว่างมันสีงาม สองเคยทาสีพี่น้อง งามเลยพี่น้องเอ้ยสีสว่างแจ๋วเลยอันนี้คือที่นอนน้องอันนี้พี่น้องเอ้ย ซื้อใหม่ สีแดง สีแดงเลยพี่น้องเอ้ย
หัวต่ำประตู
เนี่ย ทูแห้งเห็ดแห้งมันแตะ
อืม งามเลยพี่น้องเอ้ย
ได้เอาสบู่มาถูออกเด้อ
ถูอีหยัง
ถูแล้วแหละ
เขาบอกจำ
อ๋อ เอาน้ำ เอาน้ำสไลด์นะ เอาสไลด์ นี่ เอาผ้ามาถูซอยกันแม่นี่ ถูไปน้ำ
อันนี้คือบัวนอนปู่กับย่าเนาะพี่น้อง
ไปแม่นี่ คือตัวเฮ็ดแห้งเลย บางทีมันคอยเฮ็ดเป็นสี
อันนี้คือบัวนอน อันนี้บัวนอนน้องอันนี้ของเก่าเพิ่นเนาะ
ปัดออกก่อน
ได้ได้กะถ้าผิดพลาดได้กะแม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ
ปัดออกก่อน
คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเนาะบ๊ายบาย